ให้น้ำไหลอะขอให้น้ำไหลอย่างเดียว
ตะบองมากินมากินมากิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่ตึ๊กตึ๊กตึ๊กนี่ยาว
เดี๋ยวเพิ่ง คันไหนคันส้มเหรอ
นี่นี่ขยาวกินแล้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 วตึ๊กตึ๊กตึ๊กโอ้โห มีใจอย่างเงี้ย
เฮ้ยตกตานี่แน่นอนจริงว่ะ ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่
จริงอ่ะ
เนี่ย เนี่ยถ่ายวิดีโออยู่ หนักด้วยดิ
ผมก็ถ่าย
หนักด้วยตัวนี้ตัวนี้มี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 น้ำหนัก
มีน้ำหนักไหม
มี
โอ้ไซส์มันตกแรงอยู่นะ
เฮ้ยตัวนี้ต้องมีต้องมีโลอ่ะ
ต้องมีไหม
มีไซส์นี้ไซส์หนักตัวนี้ไซส์หนัก
โอ้มาแล้วครับ ไซส์หนักใช่ไหมครับ
ใช่ตัวนี้หนักตัวนี้หนัก
มาแล้วครับ
เอาเรื่องไว้สู้เว้ย
ตัว
มีเถียงมีเถียง
มาอีกแล้ว มีสู้ใช่ไหม
เออ
ไซส์โลไซส์โล
ได้กินไกลจริงว่ะ สวิงเท่าไรก็ไม่มีมา เอ้ยตัวนี้หนัก
ฮะ
เอ้ยตัวนี้มีน้ำหนัก
โอ้โหมีน้ำหนักครับ เฮ้ย
เนี่ย
โอ้ยตัวใหญ่ตัว
แต่กินเต็มปากไม่เป็นไร
โอ้โหมาแล้ว
เต็มปากเต็มปาก เต็มปากเต็มปากเนี่ยไซโลจริงไว้ตรงเนี้ย
ไซโลไซโลไซโลจริง
อืม
มาแล้วครับ
อ่ะ
แน่นอนจริงไหมครับพอดว่ะ
เฮ้ย
เอาเอาเอาคันเบ็ดไปตั้งเลยก็ได้ครับมันเกะกะเรา เอ้าไปเลย
เออ
อู้ไซโลเว้ย
เฮ้ยหากระชังมัน ใส่ถังตายเกลี้ยงอ่ะ
อุ้ยโอ้โหใจเย็นอู้กินเต็มปากจริงดูดิ
อืมตัวนี้เต็มปาก
โอ้โลจริงโลจริงอันเนี้ย
อ้าวมึงอะไรกินกูเนี่ย แอบกินข้างแพเลยอะ สู้ด้วยดิ
ดูตัวบอกมันจะตายอ่ะ ผมว่ามันตายแน่ผมหาสวิงก่อน
ตายเยอะ
แน่นอนแน่นอนสูตรเหยื่อเนี่ยแน่นอน
อ่าตีปุ๊บทัน
หันไปเห็นพอดีปุ๊บตึ๊ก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 
รู้เลยใช่ไหม
อืม เริ่มรู้แล้วไงตะหว่องสอนให้ดูไงเมื่อก่อนกูดูไม่เป็นไงเมื่อก่อนนึกว่ามันจะต้องลากเว้ยอะไรเงี้ยแป๊ดเว้ยอะไรเงี้ย
รู้สัมผัสรู้แล้ว ไม่มีอะ
เดี๋ยวนะ ไปยืม
ทางโน้นได้ว่าไม่ได้
ไปยืมไปยืมตะกร้ามาได้ไหมเนี่ย ทำผมตีเบ็ดก่อน
จริงๆกระชังมันอยู่เลนโน้นอ่ะ เอ้ย